สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีตัดวิธีเย็บผ้าถุงป้ายเปิดนะคะ ผ้าถุงป้ายเปิดแบบง่ายๆนะคะ สามารถทำใส่เองได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาวัดเส้นตรงนี้ก่อนนะคะ เราจะ โค้งริมนะคะ ผ้าถุงผ้าสองด้านเนาะ เราจะโค้งริมไปก่อนนะคะ จากนั้นเราก็วัดนะคะ วัดมาถึงเส้นข้างตรงนี้นะคะ เท่ากับสะโพกนะคะ สะโพกหาร2ลบด้วย5นะคะ ตรงนี้นะ วัดจากริมผ้ามาถึงด้านข้างนะคะ ทำเครื่องหมายไว้ก่อนนะคะ จากนั้นนะ ก็วัดจากริมผ้าที่เราไว้ตรงนี้สันทบตรงนี้นะคะ ริมผ้าด้านข้างนะคะ วัดออกไปเท่ากับสะโพกนะคะ หาร2นะ เอาสะโพกจริงนะคะ ไม่ต้องบวกนะคะ ไม่ต้องบวกหลวมนะ เอาสะโพกจริงเลย วัดออกไปนะคะ ทำเครื่องหมายไว้ก่อน ตรงนี้นะคะ จากนั้นพับผ้าด้านหน้ามาเลย ชิ้นหน้านะคะ ตรงนี้นะ เป็นชิ้นหน้านะคะ เราจะเอาผ้าด้านโชว์ออกเลยนะคะ จากนั้นเราก็วัดนะคะ วัดสะโพกนะคะ ตรงนี้เนาะ วัดจากริมสองข้างนะคะ มาถึงกันให้ได้สะโพกหาร2นะ แล้วก็วัดเข้าไป10เซนนะคะ วัดตรงนี้เข้าไป10เซนขีดไว้เลยนะ เป็นเส้นป้ายตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ เราก็จะพับนะคะ พับข้างหน้าเนาะ เป็นป้ายนะคะ พับให้มาชนกับที่เราขีดไว้นะคะ ตรงนี้เนาะ เป็นเส้นป้ายนะคะ ก็ไล่ผ้าให้เขาเรียบนะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะได้ขีดเส้นเอวนะคะ เส้นเกล็ดนะคะ พอได้แล้วนะคะ ก็วัดดูอีกทีนึงนะคะ ว่าสะโพกได้ไหมนะคะ จากนั้นเราก็จะมาขีดเส้นเอวนะคะ เส้นเกล็ดเส้นเอวเนาะ ตรงนี้นะคะจะเท่ากับสะโพกนะคะ สะโพกรอบสะโพกหาร2เนาะ เราก็แบ่งครึ่งเลยนะคะ แบ่งครึ่งตรงนี้นะคะ เราจะทำเป็นเซนนะคะ หลักเซนนะ ตรงนี้นะ เราก็วัดสองข้างให้เท่ากันเนาะ จากกึ่งกลางนะคะ วัดออกไปให้เท่ากันนะคะ จากนั้นมาวัดออกจากกึ่งกลางวัดออกไป8เซนนะคะ8เซนนะ แล้วก็ขีดเกล็ดนะคะ เกล็ดแรกนะ 1.5 เซนนะคะ ตรงนี้ก็ห่างกัน3เซนเนาะ แล้วก็วัดอีก 1.5 นะคะ เท่ากับเกล็ดหน้า3เซนนะคะ ตรงนี้เนาะ จากนั้นเราก็ขีดนะคะ ขีดเส้นเกล็ดมาเลย เกล็ดยาวก็11เซนนะคะ ตรงนี้นะ จากนั้นก็วัดอีกด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ห่างออกจากกึ่งกลางหน้านะคะ8เซนนะคะ ก็วัดออกไปอีกเป็นเกล็ดนะคะ 1.5 เซนเนาะ เหมือนกันกับอันอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็ขีดเส้นมาเลยเป็นเส้นเกล็ดหน้านะ 11 เส้นนะคะ เราต้องขีดตรงปลายเกล็ดด้วยนะคะ เวลาเราเย็บเนาะ เราจะได้รู้ว่าปลายเกล็ดอยู่ตรงไหนนะคะ ตรงนี้นะคะ ปลายเกล็ดนะ ขีดไว้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการกลิ้งให้ทะลุออกไปนะคะ ทะลุออกไปฝั่งชิ้นหลังนะคะนะ เราจะสร้างแต่ชิ้นหน้าเนาะ ขีดไว้บนผ้าเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ 4 เกล็ดนี้นะคะ กลิ้งออกไปด้านหลังเลยนะคะ กลิ้งไปเลยด้านนี้นะคะ เป็นชิ้นหน้าเนาะ เราก็ต้องกลิ้งให้เป็นทะลุเป็นชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังแล้วก็ชิ้นป้ายด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ ชิ้นป้ายเราก็กลิ้งไว้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องเย็บนะคะ เส้นเอวนะคะ กลิ้งไว้ด้วยนะคะ ได้แล้วนะคะนะ 4 เกล็ดนะคะ เกล็ดหน้าเกล็ดหลังก็เราก็กลิ้งออกไปนะคะ ตรงนี้เนาะ จากนั้นมาวัดด้านข้างนะคะ เราก็วัดจากด้านข้างนะคะว่าเอวนะคะ รอบเอวเนาะ หาร2แล้วก็บวกนะคะ บวก6นะคะ ตรงนี้เนาะ เพราะว่ามี4เกล็ดนะคะ พอได้เส้นข้างตรงนี้นะคะ เราก็จะโค้งนะคะ โค้งโค้งโค้งสะโพกมานะ วัดลงมา8นิ้วหรือว่า20เซนนะคะ เป็นสะโพกใหญ่นะคะ แล้วก็เข็มหมุดกลัดไว้เนาะ ตรงนี้นะคะ เป็นเส้นสะโพกนะคะ วัดลงมา20เซนนะคะ จากตรงเอวนะคะ วัดลงมา แล้วก็ตีโค้งนะคะ โค้งลงมาเลยนะ เป็นเส้นสะโพกนะคะ ตรงนี้นะ แล้วเราก็จะกลิ้งออกไปด้านหลังด้วยนะคะ ได้แล้วนะคะ เส้นข้างนะคะ ตรงนี้นะ จากนั้นก็กลิ้งทะลุไปชิ้นหลังด้วยนะคะ กลิ้งไปเลยนะคะ ให้ทะลุไปนะ แล้วก็กลิ้งทั้งสองด้านเลยนะคะ เป็นเส้นสะโพกนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปเย็บนะคะ ตรงนี้เนาะ จะเป็นวิธีแบบไม่ต้องสร้างแพทเทิร์นนะคะ แบบนี้นะ ก็จะขีดซ้ำอีกทีนึงนะคะ บางทีชอล์กมันมองไม่เห็นนะคะเนาะ ขีดเพื่อความชัดเจนอีกทีนึงนะคะ อย่าลืมปลายเกล็ดนะคะทำเครื่องหมายติ๊กไว้เนาะ เกล็ดเขาจะได้เท่ากันนะคะ เวลาเย็บนะ ขีดซ้ำเลยนะคะ เพราะว่าคาร์บอนบางทีกลิ้งก็ไม่ค่อยเห็นเนาะ พอได้ทุกเกล็ดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้เข็มหมุดนะคะ เนานะ เนาตรงนี้ทุกเกล็ดเลยที่เรากลิ้งไว้นะคะ เนาทุกเกล็ดนะ นี่เป็นด้านข้างนะคะ ข้างหลังก็จะมี4เกล็ดนะ ข้างหน้าก็จะมี4เกล็ดเหมือนกัน แต่ถ้าชิ้นป้ายนะคะ เขาก็จะมีพับเข้าไปเป็นป้ายอีกทีนึงเนาะที่เรากลิ้งออกมานะคะ จากนั้นก็ไปเย็บทุกเกล็ดเลยนะคะ เย็บให้เรียบร้อยเนาะ ปลายเกล็ดไม่ต้องย้ำนะคะ เย็บผ่านเลยนะคะ ตรงนี้นะ เย็บผ่านเลย แล้วเราก็จะมาผูกด้ายเอานะคะ ถ้าเราเย็บย้ำไปย้ำมาจะทำให้ตรงนี้เป็นกระดูกนะคะ เป็นกระดูกเป็นสันเนาะ เวลารีดเกล็ดแล้วมันออกมาไม่สวยนะคะ ไม่ต้องย้ำนะคะ พอเย็บแล้วก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ลายเขาก็จะเท่ากันนะคะ ตรงนี้นะ เย็บให้ครบทุกเกล็ดเลยนะคะ ปลายเกล็ดไม่ต้องย้ำนะคะ เย็บผ่านนะคะ ตรงนี้นะ เส้นข้างก็เหมือนกันนะคะ ทุกเกล็ดเลยนะคะ เย็บให้เรียบร้อยนะคะ พอเย็บเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เราก็จะนำไปรีดนะคะ รีด เวลารีดนะคะ ก็หันเกล็ดเข้าหาตัวนะคะ หันเกล็ดเข้าหาตัวนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ด้านข้างเราจะรีดนะคะ รีดแบบแยกนะคะ ตรงนี้เนาะ แยกแบบแบออกมาเลยนะคะ ตรงเกล็ดตรงข้างนะคะ ด้านข้างเนาะ ส่วนที่อื่นนะคะ เราก็รีดเข้าหาตัวนะคะ ก็ใช้พลาสติกทับหรือว่าทองเหลืองก็ได้นะคะ ทับตรงนี้นะ ให้เกล็ดเขาแบนนะคะ ให้เขาแบนเรียบเลยเนาะ ตรงนี้นะคะ เส้นข้างนะคะนะ เส้นข้างเราจะใหญ่นิดนึงนะคะ เราก็แยกนะคะ ตรงนี้เนาะ แยกแต่เราไม่ได้ตัดผ้าทิ้งนะคะ เราก็ให้เขาแบนนิดนึงนะคะ ตรงนี้เนาะ รีดแยกนะคะ ส่วนที่เหลือด้านปลายเกล็ดก็ให้หันมาด้านหลังนะคะ หันมาด้านชิ้นหลังเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เกล็ดเขาก็จะแบนเรียบเนาะไม่แข็งนะคะ ตรงนี้นะ จะเรียบเรียบตรงนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ ทุกเกล็ดเนาะ เราก็จะมาพับเส้นป้ายตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือเส้นป้ายที่เราพับไว้เนาะ รีดนิดนึงนะคะ รีดนิดนึงเนาะ แล้วเราก็จะได้ไปเดินเส้นเอวไว้นะคะ จากนั้นก็เดินเส้นเอวไปเลยนะคะ แล้วก็ไปทำขอบนะคะ วิธีทำขอบก็มีแล้วนะคะ มีคลิปที่เคยทำไว้แล้วเนาะ ก็เราก็จะใช้ผ้าแข็งนะคะ ผ้าเคมีหรือว่าผ้าเคมีกาวนะคะ จะมีกาวติดนะคะ รีดติดไปเลยนะคะ แล้วก็เย็บหัวเย็บท้ายเนาะ วัดเอวให้พอดีนะคะ ให้พอดีกับผ้าถุงที่เราเย็บไว้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้มาเดินนะคะ เดินคิ้วก่อนเนาะ คิ้วด้านบนไว้ก่อนนะคะ ล็อกไว้ก่อนนะตรงนี้นะ แล้วจากนั้นก็นำมาประกอบเอวเลยนะคะ ใช้เข็มหมุดนะคะ เนาไว้แล้วก็เย็บประกอบเอวนะคะ เอวผ้าถุงนะคะ ก็แบบทำแบบง่ายๆเนาะ เย็บอมไปเลยนะคะ เย็บอมไปเลยเนาะ ไม่ต้องมาเย็บหลายรอบนะคะ เวลาถึงตรงมุมนะคะ เวลาเราเย็บตรงมุมขอบเนาะ เราก็ยกตีนผีนิดนึงนะคะ หมุนผ้าเอานะคะ ก็เย็บประมาณตีนผีเล็กๆนะคะ ตรงนี้นะ ขอบเอวนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ บางท่านเขาก็จะชอบแบบขอบใหญ่นะคะ ขอบตัวนี้ส่วนมากจะใช้แค่ประมาณ 1 นิ้วนะคะ หรือว่า 3 เซนเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พอมาถึงด้านหนึ่งเราก็ติ๊กไว้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเย็บนะ เย็บตัดตรงนี้นะคะ เย็บตัดหัวนะคะ แล้วก็ไปเย็บเข้าเอวให้เรียบร้อยนะคะ เวลาประกอบเอวนะคะ เราจะดึงขึ้นนิดนึงนะคะ ตรงนี้เนาะ เวลาเย็บผ้าถุงนะคะ เราก็จะดึงเก็บเอวขึ้นไปนิดนึงนะคะ ถ้าเราเอาเส้นเท่ากันนะคะ ก็มันจะทำให้ผ้าถุงหย่อนนะคะ ตรงนี้เนาะ เราจะยกขึ้นไปนิดนึงนะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ การเย็บผ้าถุงนะคะผ้าถุงป้ายเปิดนะคะ ทำแบบง่ายๆแต่ออกมาสวยค่ะนะรับรองว่าใส่สบายนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะสำหรับช่างมือใหม่นะคะ สามารถทำตามได้เลยนะคะเนี่ยตรงนี้นะคะเราจะยกขึ้นนิดนึงเนาะถ้าเราเอาเส้นเท่ากันนะคะ เวลาเราใส่แล้วก็จะหย่อนลงนะคะ ตรงนี้ถ้าเรายกขึ้นมานิดนึงแต่เวลาเราใส่มันจะไม่หย่อนนะคะ จะไม่หย่อนเนาะ มันจะเท่ากันพอดีเลยนะคะ ก็ยกขึ้นไปประมาณครึ่งนิ้วเนาะตรงนี้นะคะ เวลาใส่แล้วนะลายเขาก็จะเท่ากันนะคะ ผ้าถุงเขาก็จะไม่หย่อนลงนะคะนะตรงชายนะคะเขาก็จะพอดีกันเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ